สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาแกล้งโฮมกับไอ้น้อง ไอ้วัดกันมา กับน้องโฮมกับไอ้วัดนะมาแกล้งกันลูกพรุ่งนี้โรงเรียนมันจะเปิดกันเดี๋ยวเราจะบอกว่าลอง โรงเรียนเขาประกาศย้ายเป็นเปิดเดือนหน้าลองดู
ต่างภาษา
เฮ้ยเฮ้ยโฮมโฮม
ฮะ
โฮมกับวัดเห็นเขาบอกย้ายย้ายประกาศเปิดโรงเรียนนี่
ของพี่นายเหรอ
เออ
โรงเรียนนายนะ
ไม่ทุกโรงเรียนเป็นวันที่สามสิบตุลา
อืม อืม
อืมในเขตพื้นที่เองหรือเปล่า
ฮะไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวดูประกาศใหม่ปึ๊บ วันที่ หนึ่งพฤษภา เออ
ข้าวของทิ้งเถอะ
ฮะ ฮะ
ข้าวของทิ้งเถอะข้าวของทิ้งเถอะ
ทำไมอะ
จะอักเลย
ทำไมอ่ะ
จะอักกันทีเดียว
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเนี่ย ดีใจไหมวัด
ดีดีดี
ฮะดี
แต่ ต้องลองไปก่อนอ่ะ
เออต้องลองไป
เออ
ไม่อันนี้ประยุทธ์มาประกาศเองเลย
ไอตูดอะนะ
เออ
เราจะทำตามสัญญา ใช่อ่ะ
ภาพดี
เออ
ไปเอาไปดูมาจากไหนเนี่ย
ก็ดูใน YouTube ไงลุงตู่มาประกาศเองเลยเนี่ย
ไอตูด
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอยิบ เครียดปวดหัว
เฮ้ยวัด
นะ
เรามีอะไรจะบอก กูพูดเล่น
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
นั่นไง
ผมนี่ถึงกับเครียดเลยพี่นาย
เฮ้ยเจนเนลกูจะโดนปะวะเนี่ย
โดนอะไรพี่นาย
ก็มึงพูดถึงลุงตู่กันในขนาดนั้น
อย่าลงอย่าลงเลย
วัดนี่โดนเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์สองคน channel สองคนนี้ไว้ด้วย ถ้าโดนก็โดนกันหมด ไอ้วัดร้องเพลงเลย
เชิญเชิญเชิญลงเลย
วัดแต่ร้องเพลงเลย
แน่ใส่หน้าผมเลยผมไม่ว่า
วัด เราเราอัดคลิปอยู่วัดร้องเพลงเลย
ไม่เอา ไม่เอา โว้ย
วัดร้องเพลงเลยเหรอวัด
ทำไม
ถึงถึงกับร้องเพลงเลยเราจะทำตามสัญญา
โดนเองเหรอเนาะ ถึงให้เราร้องตอนนี้เอ่อยังไง คลิปมันก็เป็นของแม่เองนะ
เออ
พี่นายนะพอพอได้ยินไอ้เนี่ยว่าโรงเรียนเปิดวันที่เออสามสิบแล้วก็ย้ายเป็นวันที่หนึ่งอ่ะหน้าผมอยู่เงี้ย ดูหน้า จะตาย
โอ้ย
เออไง
ไม่อยากตาย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
เจริญพี่นาย
เจริญ
อัพไม่อัพนะพี่นายไม่อัพนะ
ต้องอัพแล้ว